สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ทักทายเพื่อนบ้านเรานะคะสปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็สวีเดนนะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ แล้วก็คนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลเราเนาะนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิป คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ วันนี้เราก็ไปดูท่านทนายก็ได้แถลงข่าวแล้วเนาะสำหรับนะคะ ที่ลุงป้าไปขึ้นศาลวันนี้เนาะก็จบทั้งสองทั้งสองคนเลยเนาะก็คือปากคำที่ลุงให้ปากคำไปเนาะนะคะ ก็ทั้งลุงทั้งป้าก็คือจบในวันเดียวกันเนาะคือวันนี้นะคะ ทีนี้ก็พรุ่งนี้คงไม่มีใช่ไหมคะ ก็ได้ยินบอกว่าจะเป็นวันที่หก เจ็ดแล้วก็แปดใช่ไหมคะหกเจ็ดแปดแล้วก็ไปอีกทีก็วันที่สิบกว่าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะคะ มายเลิฟเจเจจำได้ประมาณนี้แหละค่ะว่าเออพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่ห้าเนาะวันที่ห้านี้ไม่เห็นพูดถึงนะคะ ก็เห็นบอกว่ามีวันที่หกที่เจ็ดที่แปดใช่ไหมคะทุกคนก็ไล่ไปนะคะ ถ้า มายเลิฟเจเจจำไม่ผิดนะ ก็ประมาณนี้เนาะก็แถลงข่าวมาก็บอกทุกอย่างก็บอกได้ไม่เยอะเนาะเพราะว่ายังอยู่ในขบวนการอยู่ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนละค่ะ แล้วก็ทีมท่านทนายทุกๆคนนะคะ ที่มาในวันที่ลุงขึ้นศาลเนาะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็มีดอกไม้สวยๆจากทั้งคุณจอยทั้งน้องทานตะวันเนาะนะคะ ก็ขอบคุณที่ส่งสิ่งดีๆ ให้กับลุงป้าเสมอเนาะเพราะว่าเราติดตามเวลาลุงป้าไปขึ้นศาลทีไรก็จะได้เห็นนะคะ หลายๆคนแหละค่ะที่ส่งช่อดอกไม้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสั่งสินค้าจากลุงหรือว่าซื้อแบรนด์ต่างๆนะคะ ก็คือเขาเรียกอะไรนะ แบรนด์ที่เอาไว้ดื่มกันนะเนาะไมแบรนด์รังนกอะไรประมาณนี้แล้วเนาะเป็นกำลังใจแล้วก็ให้กับทีมท่านทนายเนาะแล้วก็ลุงป้าก็คือได้มีความสุขนะคะ เวลาไปขึ้นศาลก็มีกำลังใจไปหาอย่างนี้คนที่ไปทำงานให้หรือว่าคนที่ไปขึ้นศาลอย่างลุงป้าก็มีแรงกำลังใจจาก เอฟ ซี ลุงป้านี่แหละค่ะที่ช่วยสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเนาะนะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนนะเนาะนะคะ ที่ยังรักและห่วงใยลุงเสมอมาเนาะ แล้วก็วันนี้ก็เห็นยูทูบเบอร์หลายคนแล้วก็วันนี้เห็นหนุ่มหล่อจาก Japan มาถึงด้วยเนาะวันนี้เห็นถ่ายกันนะคะ ก็เข้าไปดูหลายช่องค่ะวันนี้ ไปดูทั้งนะคะ ช่องอุ้ยหลายช่องเลยแหละที่อยู่ที่นั่นนะคะ เกือบทุกช่องแล้วค่ะ ไปกดไลค์ให้เนาะเป็นกำลังใจให้กันเนาะก็ไม่มีคลิปอะไรมาพูดคุยเลยค่ะ ก็ได้เห็นในแอดนะคะที่ แอดชิดเนาะเขาพูดถึงคนที่นั่งอยู่นะคะ ต่างถิ่นแดนไกลนั่นแหละเนาะว่า คือตอบโต้กันนั่นแหละค่ะ ถ้าคนที่นั่งเทียนเขียนข่าวไม่ไม่ไม่ด่าเขาเขาก็คงไม่ออกมาพูดอยู่แล้วเนาะเพราะว่า เราก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่อยู่ข้างๆลุงเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยด่าใครอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขา อยู่ข้างนะคะ ก็จะมีเป็นบางครั้งที่ออกมาตอบโต้สำหรับใครที่ไปว่าเขาแบบรุนแรงนั่นแหละค่ะเขาถึงจะออกมาตอบโต้เนาะ หรือใครที่พูดอะไรที่มันบิดเบือนมากๆนั่นแหละเขาถึงจะออกมาตอบโต้บ้างเป็นบางเวลาเนาะนะคะ ส่วนมากเขาก็จะคุยทักทาย เอฟ ซี แล้วก็เล่าเรื่องนิทานเล่าอะไรไปของเขาเนาะเราก็เข้าไปฟังก็ติดตามกันนะคะ แต่วันนี้ก็ พูดประมาณนี้แล้วเพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ ไปฟังคือไปดูคนที่ ที่โน่นเยอะนะคะ ก็คือวันนี้ไม่ค่อยได้ดู ช่อง ที่เขาเรียกอะไรสายฟาดเราก็ไปดูช่องคุณแมวแล้วค่ะ แต่ว่าไปดูช่วงจะจบแล้วเนาะนะคะ ช่วงจะจบแล้วก็เลยเออทันแค่ช่วงจะจบก็พูดถึงนะคะ เกี่ยวกับหลายๆคนที่ออกมาพูด ให้ลุงป้านี่แหละเนาะแต่ มายเลิฟ เจ เจ ก็นั่นแหละค่ะ ไปไปดูแต่ช่องที่ ไปให้กำลังใจลุงป้าเยอะวันนี้คือเราอยากรู้ความเคลื่อนไหวนะเนาะว่าความเคลื่อนไหวในที่ตรงนั้นเป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็จะไปดูตรงนั้นเยอะมากกว่าวันนี้ ก็เลยไม่มีอะไรมาพูดคุยกับ เอ ซี ก็มาทักทาย แล้วก็ให้กำลังใจลุงป้า ให้กำลังใจ ยูทูบเบอร์ที่ไปทำข่าวที่นั่นแหละค่ะเนาะก็คือ จะได้มีแรงกำลังใจที่นะคะ จะสู้ไปกับลุงนะคะ แล้วอีกอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าปากใช่ไหมคะที่ท่านทนายท่านแถลงเนาะประมาณ ยี่สิบ กว่าปาก ก็คงจะจบตามกำหนดนั่นแหละค่ะเนาะ วันนั้นเราก็คงจะได้ นะคะรอลุ้นกันนั่นแหละค่ะเนาะ ส่วนเรื่องนะคะของท่านทนายที่มีปัญหาหรือว่า อะไรตอนนี้อยู่ก็ คงพูดแค่คลิปนั้นคลิปเดียวนะคะ ก็ จะไม่เข้าไปยุ่งเนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ น้ำใจนะคะ ที่เขาเรียกอะไรนะ ได้เห็นนะคะ ว่าอาจารย์เข้าไปดูคลิปของอาจารย์เสนเสนรินนะคะ ก็คือท่านได้เอาคลิปไปแชร์เนาะแล้วก็แนะนำช่องให้เนาะก็มีคนเข้ามาติดตามให้เพิ่ม สิบกว่าคนนะคะอุ้ยเยอะนะ มายเลิฟ เจ เจ เห็นเยอะนะคะ ว่าติดตามเพิ่มขึ้นเป็นสิบเลยเนาะก็ขอบคุณน้ำใจอาจารย์เสนมากๆนะคะ ที่นำเสนอคลิปไปให้ เอฟ ซี ของอาจารย์เนาะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนได้รู้จักแล้วก็มากดติดตามเพิ่มให้ก็ขอบคุณขอบคุณน้ำใจอย่างสุดสุดซึ้งนะคะ แล้วก็ทุกทุกท่านนะคะ มายเลิฟเจเจ เข้าไปดูก็ไปคอมเมนต์พูดคุยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้ไปดูช่องของคุณเอเชียด้วยแหละที่ นำเสนอหรือหรือช่องของ นะคะคุณแซนดี้เนาะนะคะ ก็ดูหลายช่องเลยค่ะ คือดูจบคลิปนึงก็ไปคลิปนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ คือมาเป็นกำลังใจให้วันนี้ มายเลิฟ เจ เจ ไม่มีข่าวอะไรมาคุยพูดตรงๆนี่แหละค่ะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ ก็ ฟังมาแล้วแต่ก็ลืมคือเราไปสนใจแต่ YouTube ที่อยู่ข้างๆลุงที่ไปนั่งหน้าศาลกันนะคะ คือไปฟังไปพูดไปคุยเขา มีอาหารมาโอ้ยอยากกินอะไรนะ ที่ ขออนุญาตหรือชื่อทุกคนแล้วกันเนาะนะคะ ก็คือ ของน้องจิกโกเจเปนเนาะที่เอาแคบหมูมาแล้วก็น้ำพริกหนุ่มให้นั่งทานกันอุ้ย <laughs> หิวตามเลยค่ะ เป็นคนที่ชอบเพราะว่าตอนนั้นไปทำงานที่เหนืออยู่ประมาณสามปีกว่าๆเนาะ ได้ไปกินอาหารที่โน่นก็ชอบนะคะ เพราะว่า จิ้มข้าวเหนียวร้อนๆโอ้ยถูกใจ <laughs> เห็นกินกันน่าอร่อยเนาะ มายเลิฟเจชอบอาหารทุกภาคค่ะ นะคะ แล้วรู้จักคนใต้ก็เยอะค่ะ เพราะว่าคนใต้นี่อาหารอร่อยนะคะ แล้วก็น้ำพริก น้ำพริกอะไรนะ กลิ้งคั่วนะคะ น้ำพริกกลิ้งคั่วเนาะอุ้ยอร่อยมากค่ะ ถูกใจชอบ เพราะเป็นคนที่ชอบกิน อย่างนี้แหละคั่วกลิ้ง หรือว่าแกงไตปลานี่จะอร่อยมาก เป็นคนที่ชอบอย่างนั้นนะคะ ชอบอะไรที่มัน อุ้ยอาหารบ้านเราถูกทุกอย่างแล้วก็กินอร่อยทุกอย่างเนาะนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือกำลังใจส่งถึงกันและกัน คือเข้าไปดูหลายช่องมากจนจำไม่ได้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหน <laughs> เลยเล่าไม่ถูกเลยค่ะ วันนี้ว่าจะมาเล่าเรื่องอะไรกันนะคะ ก็คือไม่ได้เอาเอาเอามาเล่าเลยก็คือมาทักทายอย่างนั้นเพราะว่าไปดูหลายช่องมากจนจำไม่ได้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้ววันนี้ มายเลิฟ ก็ทำหลายอย่างไปด้วย ก็เลยไม่ได้เจาะจงว่าจะคุยข่าวเรื่องอะไรเนาะก็แค่มาทักทายนะคะ มาทักทายพูดคุยว่าเออเรามาเป็นกำลังใจให้ลุงนะ แล้วก็ไปสนับสนุนช่องหลาย ๆ ช่องเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้นั่นแหละค่ะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันนะคะ เจอกันพรุ่งนี้แล้วค่ะ วันนี้ลงแค่คลิปเดียวนี่แหละค่ะ ก็ ให้ทุกคนนะคะ ค้าขายสินค้าที่เอามาขายทางออนไลน์นี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของลุงป้า ใครที่มีกำลังก็ช่วยกันสนับสนุนเนาะของ ที พี สกินบริษัทมนโอมนะคะ ของคุณอะไรนะ ที่เข้ามาอยู่กับ ลุงกับป้านะมาดิพีท แล้วก็ดูทินแซดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์แล้วก็ทุกๆคนแหละค่ะที่ค้าขายทางออนไลน์เนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองกันทุกๆคนนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ลุงป้าทุกๆคนแหละค่ะทำงานทำการอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จนะคะ มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ